สวัสดีครับ มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ เบิ่งครับเห็ดครับ เห็ดเผิ้งขมครับ เห็ดขมยูคาครับ สิน้อยสิหลายเป็นจั่งใดครับ ติดตามเบิ่งครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับผม กำลังออกครับ ย่างมาพ้อป่าเห็ดพอดีครับ ของใส่ก็บ่ทันมีครับ มาเก็บนำกันครับ มันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ มีแต่ดอกจุ่มๆ งามๆ ครับ กำลังพอดี ดอกงามๆ ครับ จุ่มๆ เก็บไปเรื่อยๆ เพลินๆ ครับผม สิเป็นจั่งใด กำลังขึ้นใหม่ครับ กำลังงาม เป็นเห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมครับ เห็ดขมยูคาครับผม ดอกขาวๆ ครับ ขาขาวๆ ดอกแหล่ๆ ครับ กินได้ครับ ผู้ใดมักขมก็ต้มน้ำเดียวล่ะครับ ผู้ใดมักจืดๆ ก็ต้มหลายน้ำแหน่นะครับ มันจั่งสิบ่ขมครับ กำลังงามครับ ขาลอยสวยเลยครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับ ดอกสวยๆ ครับผม เก็บเพลินๆ กันไปเลยครับ มาเห็นพ้อผู้เดียวครับ ของใส่ก็บ่ทันมีครับพี่น้องครับ เก็บกองไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้กองไว้เป็นจุดเป็นจุดครับ เก็บมือเดียวครับ มือหนึ่งถือกล้องครับผม อุ้ย ดอกงามขนาดครับ กำลังพอดีครับ สวยๆ ครับ เห็ดเผิ้งครับ ถ้าลุ้นกันครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดนะครับ เห็ดชุดนี้ ดอกงามๆ ครับ กำลังขึ้นครับผม เห็ดครับเห็ด มีแต่ดอกสวยๆครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็มันมือแล้วครับ ดอกงามๆจุ่มๆครับผม เป็นเห็ดที่เกิดเองตามธรรมชาติครับ ตระกูลเห็ดตับเต่านะครับ เห็ดเผิ้งขมยูคาครับผม งามๆครับ กำลังสวยเลยครับ เอาละครับบัดนี้ ไปได้ถุงหูหิ้วมาแล้วครับ เก็บใส่ถุงซะก่อนครับ ค่อยสิได้หาต่อครับผม นะครับ ย้านหลงเห็ดครับ เก็บกองไว้ มาลุ้นกันครับผม มันสิเป็นจั่งใด นี่ครับกองแรกครับ เก็บใส่ถุงเลยครับ ก็บ่ได้ตั้งใจมาหานะครับ แต่มาพ้อนะครับ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ครับ ต้องเก็บครับ มาว่ามันเคยออกปีที่แล้วนะครับ ก็เลยมาส่องเบิ่งนะครับ ก็มาพ้อพอดีนะครับ หมานซ้ำนะครับ กองสองครับ กองสองครับ ดอกกำลังสวยๆครับ เห็ดนี่ปกติครับ ก็เก็บรักษาได้นานนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องต้มก่อนนะครับ ต้มให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาใส่ถุงร้อนนะครับ แช่ฟรีซไว้นะครับ รักษาเก็บได้เป็นปีนะครับ ปีสองปีพู้นล่ะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ต้องต้มให้สุกก่อนนะครับ ให้เชื้อมันตายก่อนนะครับ กินได้นานนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็พาแกงนะครับ บางคนเพิ่นก็เอาไปยำ ไปก้อย ไปลาบนะครับ กินแซ่บ กองที่สามครับ กองที่สามนะครับ คาดว่าบ่ต่ำกว่า 5-6 โลครับ มื้อนี้ สำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับ มีแต่เห็ดชนิดเดียวนะครับ บ่ต้องเบิ่งยาก บ่ต้องดูยากครับ เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งขมนะครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดขมยูคานะครับ งามๆครับ ม่วนแล้วครับ เก็บผู้เดียว เว้าผู้เดียว ครับ ชวนมารับมาชมบรรยากาศครับ เก็บเห็ดมันๆ ครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ การแบบอยู่แบบธรรมชาตินะครับ อยู่แบบบ้านๆ พื้นๆ นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเก็บเห็ดครับผม อีกกองหนึ่งครับ นี่ เฮ้ย นะครับ ยุงก็หลายครับ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอามาครับ กัดเข้าไป <laughs> ครับ ฝนตกใหม่ครับ ฝนตกใหม่ เห็ดออกครับ งามๆ สวยๆ แจ่มๆ ครับ ก็ต้องไปนั่งตัดขาล้างขาก่อนนะครับ ค่อยต้มนะครับ นะครับผม ไปต่อครับ ไปหาต่อเบิ่ง นี่ครับ รอบแรกครับ หาต่อครับผม เจออีกครับ เก็บอีกครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ยังอีกเยอะครับ พื้นที่ตรงนี้ อันนี้เห็ดเบื่อนะครับเด้อ เห็ดเบื่อครับ อันนี้เห็ดกินได้ครับ <laughs> ครับ ข้างกันจักเบื่อบ่เบื่อครับ แต่ว่าหันกินครับ ย้านคือกันครับ เห็ดบ่เคยกินอย่ากินเด้อครับพี่น้องครับ อันตรายครับ อย่าไปทดลองครับ ถ้าผู้เฒ่าบ่พากินอย่าไปกินนะครับ เป็นเห็ดที่อันตรายมากนะครับ นะครับ ผิดพลาดมาเอาคืนบ่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็หาเก็บหากินเฉพาะเห็ดที่รู้จักและกินได้นะครับ กินเป็นประจำ อันไหนที่บ่เคยกินอย่าไปกินนะครับ อย่าไปเสี่ยง เก็บเห็ดต่อครับ ดอกจุ่มๆ ครับ ขาใหญ่ๆ ครับ โป้ๆ พุ้นนะครับ สายตาต้องดีแน่ครับ ถ้าบ่ดีก็บ่เห็นดอกเห็ดล่ะครับ มันซ่อนอยู่ลึกครับ นะครับ ดอกสีแหล่ๆ นี่บ่ต้องพูดถึงเรื่องขมล่ะครับ เห็ดนี่ แต่ถ้าต้มแล้วนะครับ ต้มให้จืดให้หยังแล้วก็แซ่บครับ ยำนี่ก๊อดๆ พุ้นล่ะครับ ดอกจูมนะครับ ดอกตูมมัน ไปเรื่อยๆ ครับ หาเรื่อยๆ เพลินๆ ครับ เก็บไปกองรวมกันครับ ย้านหลงครับ ย้านลืม นี่อีกครับ บ่ใหญ่แฮง สะสมไปเรื่อยครับ หมดป่าแล้วครับตอนนี้ นู่นครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกใหญ่ครับ กำลังพอดีครับ กำลังพอดี ดอกใหญ่ เฮ้ย ใหญ่คัก สวยๆ ครับ ไปต่อครับ ยังมีอีกอยู่นะครับ งามๆ มีแต่ดอกจุ่มๆ ครับ มื้อนี้ ดอกสวยครับ อีกครับ พื้นที่บ่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเชื้อเห็ดดีครับ ปีนี้ งามๆ หลายดอกครับ สวยๆ เลย เก็บไปเรื่อยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม รับดูรับชมนะครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ วิถีอีสานนะครับ ลูกอีสานฮักอีสานครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ให้ทีมงานน้องนุ่งนะครับ ที่กำลังหัดเฮ็ดหัดทำนะครับ หัดสร้างช่องนะครับ นำบรรยากาศวิถีชาวบ้านนะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ยังมีอีกเรื่อยๆ นะครับ เห็ดครับ บางอันก็เฒ่าแล้วครับ สงสัยตัวนี้เกิดนานแล้วนะครับ เอาดอกงามๆ มันครับ ดอกเฒ่าเอาถิ่มไปนะครับ เก็บใส่ถุงแล้วครับ บัดทีนี้ เบิดแล้ว เบิดหม่องหานะครับ ดอกงามครับ สวยครับ บ่ต่ำกว่า 5-6 โลแล้วครับ ถุงนี้ หลายเติบนะครับ หลายพอสมควร นี่อีกกองหนึ่งครับ เก็บใส่ถุงแล้วครับตอนนี้ เยอะมากๆ ครับ เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ เก็บคนเดียว เก็บไปเก็บมาเริ่มเมื่อยแล้วครับ ถ้ามีเสื้อแขนยาวจะมุดหาในป่าพุ้นล่ะครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มื้อนี้คลิปนี้นะครับ บรรยากาศเก็บเห็ดครับ สวัสดีครับ